สวัสดีครับวันนี้วันที่28มกราคม2569เป็นครั้งที่80ข้าพเจ้าในธนพัฒน์วงเงินลำดับที่028ขอเป่งบัญชาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยา์บูชาใดองค์พระพุทธีเทระเจ้าองคหลงปูสำเดลุงลวมปูพุนเด็จลวงปูศิลาตลอดทางครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอทิอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมัน มาอนุโมทนาในการสวดสัตยายของข้าพเจ้านี้ขออนุภาพคุณพัะตนันคุณพระรันาตายครูบาจารยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจมบันดานให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสัตยายมนต์ต่อไปบทสาวชุมนุมเทวดาสามัญตาจักรวาเวสุอัตตาขาาตัตุเทวดาสาัตทมรมมมนีราชา,าสุทันตุสขมุขตังสกีแกมีจารุป,ปีสีดีศิคาราตะเตจันทลิขีวิมานี ทิเปรันีจะคามีทรุวนาคาหานีขีหาวัตถุมหีขีตีภูมมาทยันตูทวะชราธนวิสเมยยคาคันธันพระนาคาจินทตาสันติเกยังมณีมรรจนังสาธบูมีสุทันตุธรรมสวรรคารลอัยัมทันตาธรรมสวรรคาร อายามพัททนตาธรรมะธรรมะสัมณกาโูอายามพัททนตาปสูนมกาสิทธิกถานโมตสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสสะโมตสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสสะโมตสสะภะคะวะโตอรหัตโตสัมมาสสะโมตสสะ บส่วสัจจกิริยาคาถานัตถีมีสารังอันยังพุทโธมีสารังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสโตติมีหนตุสัพปัานัตถีมีสารังอันยังธรรมโมมีสารังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสโตติมีหนตุสัพปัานัตถีมีสารังอันยังสังโฆมีสารังวรังเอเตนะสัจจวัชนัสโตติมีหนตุสัพปัตตาบส่วนมหากรรม ลุน <Es per ated> <ess> ิโกนาโถติอาติกาคาถามหาคารุนิโกนาโถอัตายัสสภะปานินังปุเรตวาปารมิสัพพะปตุสภุทิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจชนามโหตุสัพพุปปตวะมหาคารุนิโกนาโถหิตายัสสภะปานินังปุเรตวาปารมิสัพพะปตุสภุทิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจชนามโหตุสัพพุปปตวะมหาคารุนิโกนาโถสุขายัสสภะปานินังปุเรตวาปารมิสัพพะปตุสภุทิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัจชนามโหตุสัพพุปปตวะ ปุสวดมหาสมัยสูตรเอวามีสูตรตังเอกสัมมยมพระขาสังคิสูตวิหารติขปีละวัตถุสมิงมหาวัณีมหาตาพิคุสังคีนะสังคีมจัจรมติหิตพิคูสติหิสพิหิวะอรหันติหิทัศหิจารุกาถาตุหิเทวตาเยปุญญนัสสันิปติตาหุนติภราววันตังทัศนายะพิคุสังขจายันอาคาโคจตุนัสุทาวัสกายิกานังอินเทวานังอินทัทโหสิอาญขพภควาสกคิสูตวิหารติขปีละวัตถุสมิงมหาวัณีมหาตา พิคูสังคีนัสสังขีมัจจามติหิพิคูสติหิพสเพวะอรหันติหทัศหิจาุคาธาตุหิตเทวตาญปุญญนสนิมติตาหุนติพระวัตังทัศนายะพิคูสังขจักยันดูนันมยปียนะพระขวตินนปสังกมือยามะอุปสักมิตวะพระวาตุสันติกิมจิกาาตาปสือยามติอคาโคตเทวตาสือยัทปีนามะประวาปุริสสะมาจิตตังวะหังภาษาเลยยาภาษาลิตามะผางสัมมิชยย อวามิสุอีวามีวาสุทวสีสูทเวสุอัตระเหตตาภะควัตโตปุรัโตภาควัหังสูอาคโคตาเทวตาภาควันตังอภิวาททตวาเอกามันตังอนังสูเอกามตังทิตาขคเอกาเทตาตาภาโกตสันติกีอีมาฆาถังอปัสสีมาสัมยุปวันัเสมิงเทวกายสมาขตาอาคาคำหะอีมาตมัสสัญาทขิตายวะปราเจสังคันติอาคาขวะปาราเทวตาภะควัตโตสันติกอีมาฆาถังอปัสสีตตภิกขโมสมาหังสูจิตตังอัตโนอุชุ ขาม้ากัางโสสารธีวันเนตานิขเหตถาวัอินทริยานิลคติอธิธาติอาคัขวปราิวตาพระควรตูสันติกิอิมังคตังอภัสสิเฉตวาค์ีรังเฉตวาปริสังอัตคีราโอหังจำมะเมชาเตจรันติสุทาวิมารลัจคุมาตาสุนันตาสุสุนักติอาคัขวปราิวตาพระควรตูสันติกิอิมังคตังอภัสสิเยเกจิพุทธสารังคาตาสีนติขมิสติอปัยยะภูมิปะหายะมนุสังคีหังทิวกายังปริปุเลยสันติอาคัขวพะควาภิกขุอามันติสิบ อิป ja ุญญินนะพิกเวทัสสุโลกขาตุสุตรเทวตาสันิปติตาโอนติขาคาตังทัศนายะพิโคสังขจัยิปิเตพิกเวอเฮสุอันติธานะมานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธเจสปีภักวันตานะเอตตปรมยุวะเทวตาสันิปติตาอเฮสุสยทัปปิมหาอึตริยิปิเตพิกเวพรวิสตินะขะตามานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธตีสปีภักวันตานะเอตตปรมยุวะเทวตาสันิปติตาภวิสติสยทัปปิมหาอึตรีอาจิคิสมิพิกเวเทวกาจานนนามณี กิตยิสมิภิกขเวเทวกายังนามันนิเทศิสัมมิภิกขเวเทวกายังนามันนิตัสุทธตาสาวุกขามนัสิกาโรทาภัสศิสัมมิติเอเวนพันเตติโขติภิกขุภะคะวะโตปัจจโสสุภะวะเอทธะโวจะสิโลกรรมนุกัสสามิยัตถุมาทัสสิตายิสิตาสสริกับปะละปะหิตตาตาสมาหิตาปุตุสีหวัสสนนินะโลมาสัาวิสัมพุโนโอตตาตมานาสสุทธามิปัสสมนามนนามิลาปิญยุปัญจสเตินันนาวันิกปิลวัฒวีตาตัวปัญจสุถาสาวิกาเสนรติ เทวคยาภิกขตาติวิชนาทัภิกขบุติจารตะพมักกะลูกสุตวันรัสศาสานะทิสัพพาหูรัหูยานังอมนุสนาณัทสนะอภิเกีสานัมัทสุสหัสสังอสหัสตริสตังเอกสหสนาอมนุสนามัทสุอภิเกินันทะมัทขุงทิสัพพาผู้นั้อาหูตันจัตสภังอภิญญยะวาวิคิตวานัจคุมาตตูมณิสสาสาวกีเาสนิรติ ทิวกายาพิการตาติวิชนันพิกขโวุยบุหังคิตยิสมีขีระหเอนุปุพะโสตสัสหัสวาญขาปุมมาคระเบิดวัฏวาอิทิมันโทชุติมันโทวนามันตุยัสสิโนมุตมานายภิกขมุงภิกขุนัสัมปิฏิมานาจัสหัสาเหมาวตาญขานันตาวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนามันตุยัสสิโน โมมนาภิกุมพิคุณนะสมิติวนาสัตตคีรติสหัสายะคานาตาวณโนอิทิมโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนโมธมนารภิกุมพิคุนะสมติวนาอิเจตสุลสสหัสายะคานัตาวณโนอิทิมโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนโมธมนารภิกุมพิคุณนะสมติวนาเวสมิตปัจจสัตยคานาตาวณโนอิทิมโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนโมธมนารภิกุมพิคุณนะสมติวนาคุเพโรราชคหิโกเวปุลสันนิวสนาปิยนัสสัสห ที่สั่งราชกาตุรโนภสษาสติกขัพานังอธิปติมหาราชยาัสสิโสปุตตปิตัสภะหามุอิธานามะาหาภาราอิทิมันโทชุติมันโทวานามันโทยสัสสิโนมมตมนาภิกขุภิกขุนัสปติวนาท้าขีนันจัติสั่งราชการวุลโหตปัสสาสติกุมพานังอธิปติมหาราชยาัสสิโสปุตตปิตัสภะหามุ อินทนามาณามาณามหาภาระอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมธมนาภิกขมุภิกขุนะสมิติงวนาปัจฉิมันจติสังราชาวิรูปะโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชยสสิสัมปุตตปิทัสภะหาววอินทนามาอินทามาณามาณามหาภระอิทิมันโตจุติมันโตวนามันโตยัสสิโนโมธมนาภิกขมุภิกขุนะสมิติงวนาอุตรันจติสังราชากุเวโลตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชยสสิสัมปุตตปิทัสภะหาววอินทนามา มหาภราอิทิมันโตชติม hmm. ันโตวันมันโตยศสิโนมโธมนาิกมุพิกุณสัมปิิงวะนะพุมัทิสังทานันโนท่าคินีนะวิรูหกัชิบินาวิรปะโคเวลูตาลังทิสังจัตตลเตมหาราชาสัมตาจันโรทิสั่งทัรามนาอนังสุวรรณกเบลวัทวีทิสังมายาิวนทัสสาคูวัจานิกาสาภาไมยาเวลูเวเวลุวิภูจาวิภูโตสหะจันทโนกมเสนโนจากินนนุนนัปนนู่ะนีโนั่นนต่นจัตปันตูจัมโนจัชเโนสก อาคูปัญจสิโคเจวะพิมพะลุศยุติชาสัยเอเติจนันเดิาชานโนคพัพภัคันคภาสหาราชุพินโมทามานาอภิกกรรมพิาามนนคุณนางสัมพิติวนาอาตาคูนาภาษานาคาเวสาระสหคา,าชาคคาภรัสตระอาคูปยยาคาชายาทิพยามุนัตานาจาอาคูนาคายาสาน,นาิโนเอลาวันโนมหานาคูสุปปะขาสัมพิติวนังยีนะคะ นาชีสหสหานติทิพทาธิชาปัคีวิสุทธจขุวิหายาสติวันมนาปตะจิตาสุปนาอิติสีสานามังอภยันตาธนาราชานามสีสุปนตุขิมามคะสีพุทโธตันหาหิวัจหิอุปวะหายันตานาคาสุปนัสารนามังกังสุพุทธชิตาวัชิธาตินาสมุทังอสุรัสิตาภาตโนวสวาสิติอิธิมัตุยัสศินุคารกัญจามหาพิสมานอสุรัสเนเวนสัมวิปจิติสุจิติจั มหาราชทนมจิสหัสานจัปปิปุตานาสพเวโรจนามกาสานหิตวะพาลิเสนาอหุพัตมปะคมสามโยชาลิพันธันติพิคุณาสัมติงวนาอปุจจเทวะปนวิจติชูวายุสัทธาคัมุมารุณามารุนาติวะสมุจจันยสสะสหะเมตตากรุณายิกาอคูเทวะยสัสสินทัศิติทศนากายสเินนันตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสสสินโมธรมนาภิกขุภิกุนาสัมติงวนาเอนุจจเทวะสหะลิจาอะสมาจจตุเวยามาจัต

ธรรปดานะพี่กมภพคุณนะัสเปติงว่านะ่ะ สมนามหาสมานุสามสุตมกินาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตะคูหาโโทวะยิจารุหิตวสิโนปะรคามหาปะรคาอาคูเทวยสสสินทัสิติทัสากายสปนนันตะวานิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสสินมมมนาพิกมมพิกุนะสัิติงวนาสุกากรมหาารุอาคูเวนนาสัสสหโอตตาคหาปโมคะอาคูเทวาวิจคนาสตมาตาหารชาวิสกาจยสสสินมยังอาคาปชะโนโยทิสาวิวัสติทัสิติทัสากายสปันตะวานิโนอิทิ ธรรมนาพิมพีุณัสสัมิติงวะนเขมิยาสุสิตายามากานาคารยานยสสินโนสพิตะการนามาสิทธชุตินมาจัสวนิมานาลตินอาคูอาตะคูพรามิีิตาท้าเสตทัทากายสเปนานันตะวานิโนอิทิมตุชุตินามาตุยสินโนมธมนาพกมมพิุณัสัมิติงวะนั่งท้าเตเทวานิกายาสเปนานันตะวานิโนนามันวายนะนอาคันชุงยจันนทศสหะปมุจฉาติมกีราอุตตินนามาสวรสคิมมนาตลังนักขังจะทั บุตรอิทิมโตสหัสานังกมรุทิโสจะสมปะคาสัมปิติงวันะสหัสภะมานการอมหาภะมันติตาติสุปปานุจติมันโตปิสมาคายโยยะสัสสิโสทัศทังอิสระอคุปจิเกวสุปฏิโนเทศจักมันตุอคาหาริโตมาริวันโตเตจัสเพยพิกิติเศรษฐีเวิสัมภมเกปะรัสเซนาอภิกรมิปัสสะคาหาสามันติยังเอตหาคาหะทาปันทะลาเกนะมันทะมัตุโมสมันตาปาริวันิตามบูปจินทากุฏินังอิทิทาตามหาเสโนอหาเสนังอภิสัยยิปเรนันทะรัมหาจัสราคาตโน กตะวานัพีระวังยธาปมุสกุลเปโตุธนยันตุสมิชุกุกราสุปัญจธรัติสักุโตออสยังวสีนาจัสภะปะยยะอวิศวานจักขุมาตาตัวปัญยสธถาสาวกีสาสรีริติมรสนาพิการติพิจนาตพิขโู ตีจาร์ตบะมังคลุกสุตัวพุตสาศาสนาวิทยาระหีหีปรกาบมงคลสามโลกิปีชยุสภิวิชิตสังฆามะพยาคีตายสัสสินโอมทันติสหพูติหีสาปกาตีชนิสุทติปสุทธจุลเจยปกรณะมอมีพุทธติเสารัตนตยธรรมิกาตีชฉประสิทธิประสิทธิระนารายะปรมีสุรสิทธิพมจัจีนทาจัจจตุลกะคัพิรลัคกาสมุญทาภูตุขังขจจสภะมะชฉยประสิทธิพวันตุตีชฉยเฉยธรณีธรณีอุตติอุตตินัตินัติเฉยเฉะข้าคนละตนัินั้นนิสัยนะเนุรราาชชพีชย่ เจคัมภีรสมพีนาคีทนาคีปิสัญจัปุตการีเชยเชยทุนิมิตาโลคีเชยเชยสิกีสุธาธานมุขชาเชยเชยวัลุนนามุขาสาตาเชยเชยจับปาที่นาคากุลขันทกเชยเชยคัชชนัตตโลสุกรับผู้ชงศิหพยคตทิพเชยเชยวัลุนนะมุขายตาชิตาชินาเซนาลีสุนัสุธิปราณี เชชียสุขาสุขาชีวีเชเชียธรณิตราิสุตถาสุชัยยะเชเชียธรณีสานติเศรษฐาเชชียมังกรานัภวังคีเชเชียวัลลุนัญคีเชเชียลักษัสีสุรพุทธนิชาเชเชียและพรหมมีนทัคณาเชเชียราชาธิราศาสเชเชียปัทถวิงศักพังเชชียอรหันตาปัจิกพุทธสาวเชชียมหิสุรุฮาลุฮลิงเทวเชเชียพรหมาสุรโคเชเชีย นาโคไม่ร да, ู้ถากูไม่รู้ปังโคจัตทิมาลาวีอินโทจาวินาเตโยจักรเวโรวันโนปีจัคอาคีวายโยจัปาชุนหงกุมาโลทัตลันตะโกูอนาลัสามหาเทวาสศีติตาปัสสะอาทียุอิสินสามกาสปาชัยยะรามอภวันตุติชยยะธรรมบุญจะสังโฆจะทัสสะปารุจะชัยยะกะเอเตนะชัยยติเชนะชัยยะสุทธิภวันตุติเอเตนะพุทธตติเินะโอตุติชยยะมังคาร์ชยโยปีพุถุศาสตรีมะตงอิยมาลสัจจาปาปิมะตงมาลเจโยโอโศยาปุถิมาเนปโมทิตาชยยะตาถาพมคัน ขณะมหิสิโนเชโยปีพุ้ทศสิริบตุยมรสัจะปปปิมตุยราชโยโอโคสยามปุถิมเลปโมติตาเชยตาาอินท่าคณะมหิสิโนชโยปีพุทศสิริมตุยมรสัจะปปปิมตุยราชโยโอโคสยามปุถิมเลปโมุิตาเชยตาาเทวะณะมหิสิโนเชโยปีพุทศสิริมตุยมรัสัจะปปปิมตุราชโยโอโคสยามปุิมเลปโมติตาเชยตาาสุปนะขณะมหิสิโนเชโยปีพุททศสิริมตุยมรสัจัปปปิมตุยราชโยโอโคสยามปุติมเลปโม The <laughs> ชโยปิพุทสัตสิเมตยมรสสัปปิมตโตปรชโยโอโคสยปิมลิปมติตาเจเจตาสภามคานามหิสโนชยันตุปิยามลิสกยานันทิวัตโนเอวัตวจิชโยหิชยัสุชยมคริรปรชยปัลลกีสีสีปนิมพคลิอภิสีกีสพุตธังอคปตุปมตติสุนักันสุมังคลัสตาตังสุขุทังสุขโตสุขโตจสุินาภามจริสุปัินขยัมวจริขมปัตักินปัตัก so ินา พุทธศาสนอโลคัสุขิตาโหตัสหัสสเปหิยาติพิสุทันตุภูตูยีทีวาอสมิยญนิอธิคตาธิคายุคัสตาโหตุตุคิตาโหตุสัพทานลักขาตูสัพสตานาลักขาตูจินาศาสนายาคาจิปัทนาติสังสเปปุเรนตุมโนรัทธาโยธาคาลิปวัสตุวัสวัตสาวะนาหะโลคัสปัทวติสังนิวาเลนตุจะสัพทานายสุขจิตาสุขังอรหันตุยถาลักัง บัสวดธรรมนิยามสนุษตังเอวเมสุตตังเอกสมายมังคะวะสัตติยวิหารติเชิดตวันีอนาคปินทิเกษารามตตาโคปควะภิกขุอมันติสิพิคบุติพาทานติเตภิกขุปควะตุปจัสสุปควะเอตทโมูจาอุปทวาภิกขวีตถาคตานังอนุปทวาตถาคาตานังทิตาวัสัตตุธรรมนิยามตาสภีสังขารานิจจติตังตถาคาโตอภิสัมุตติอภิสมิตติอภิสัมุชิตวะอภิสมิตวาอธิคติเตสิติปนัปิติปนทปปิติวิวรติวิิิิปจตตตตอุกรส ปีสังขาราอรินตาติอุปทาวาพิกเวตาถาคตานังอนุปทาวาตตาคตานาทิตาวาสัตตุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสัพพีสังขาราทุคาติตังตถาคตุอภิสัมพุทธติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวะอภิสมิตวะอธิคติปัจจปฏิติปนดาปิติวิภั ตติพ <id: s Techn Pokémon> ิพัชติอุตตนิกรุติสพีสขราตุคติอุปทวาภิกขวีตถาคตานังอนุปทวาตถาคตานังทิตาภาสาทุธรรมทิตาธรรมนิยามตาสพีธรรมาอนินตติตังตถาคตอภิสัมพุชติอภิสมิติอภิสัมพุชิตวะอภิสมิตวะอจิคติเตศติปนปิติปทัปปิติวิวรติวิพัชติอุตตนิกรุติสพีธรรมาอนินตติอิธรมโมจพะควะอัตมนาติภิกขุพะควะตุภาสิตังอภินันตุติ บทสวดปติการคาถาอัติตันนามะขเมยญาณปฏิกาขีอนาคาตังบุคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่มไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพระโมทถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยาตตีนามะหินานตังอาปานจาราคตังสิเบาดีก็ับไปแล้วสิเบรนาคตก็ยังไม่มาพัะปุณปันันจายุธรรมันตัตถวิปัสสติอสสาหิระกสังกุปังตามวิถามนุภูหียีพุทเหตนธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งินเงินคอนเคสเขาควรพระปุณอาการเช่นนั้นมาอาชีวากิจมาตปังโกชนามารานังสุวิความเเพีต้้วนามแกห สองคาราตีนะมหาสีเน,น,น,น้นนะมัจจุนาพ่อคาร์ปผิดเพียนต่อมัจจุราชซึ่งมีนสนามมากย่อมไม่มีสนาบเราเอาวามิหาริมาตาปิเงาโหรัตมาตันติตามตมีปฏิกราตุติสัตวัวต,เติคติมุนีม,ม,มุนีผู้สงบย่อมเก่าเลยเพื่มีความผิดอยู่เช่นนั้นไม่เกิดขันธ์ทั้งการวักคืนคมาเพื่อเป็นอยู่เมียอพีราติเดียวก็น่าชมปโสธรรมะสวีครับปัจเวคณะสปีสังขารอินจาสาขาคือรักกาจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิซนมาเมติเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไปสปีสังขาร สังขารคือร่างกายใจใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทุนยากพอเกิดขึ้นแล้วเกิดเจ็บตายไปสัพพีสธรรมาอานินตาสิเท,ท่าไรธัรโปุกทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตัวของเราอาตุวังชีวิตตาชีวิตเป็นความไม่ย,ยั่งยืนทุกวันมาราณะความตายเป็นของ,อย,งอยั่งยืนอาวัสามยายาอริตพังอาราจะพึงตายเป็นเทมรระนปริโยสานามีชีวิตตาชีวิตของนามีความตายไปที่สุนอดชีวิตตามีอริยตาชีวิตของเเรป็นทย พระนางเมีนิยตตามความตามของเราเป็นของเที่ยงเพระตาคนที่จะสังเวชอายังกายูอจิลังละากานี้ไม่ได้ตั้งอยู่นะเอาเปตาบิญญาณดขันปสัสจากวิญญาชุนูอันเขาที่ศีลอันที่ศีลสติจันทรนทัพปัทวีซึ่งแผ่นดินกาลิขลังอีวปะปดุดังว่าทำไม และท่อนฟืนนีราทางขาประโยชน์ไม่ได้อาจารย์วัตสังคารสังขาทั้งหลายไม่เที่ยงโนปัฏวิธรรมินโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็ธรรมดาอุปชนติวันนี้รจันติหากเกิดขึ้นแล้วย่ำดับไปเตสังนุปสมโมสุขูคเาเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายไ็นสุขยังยิ่งสสพสตตมาริตีจะสัธทั้าทั้งวงกำลังตายอยู่มาริสุจมาริสาลีที่ตายแล้วและกำจะตายตว่าหามาริสามิแล้ก็จากตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตทิมีอินทรัศายูเขาสงสารในความตาย ยูทีว่าอีทีว่าอัสมิญาณีอธิคตาทีคายุคการสถาโคตุทุกขิตาโคตุทุกขาปัมุจจตุมาตาปิตาสุขิตาโคตุทุกขาปัมุจจตุสัพียาติกาสุขิตาโคตุทุกขาปัมุจจตุสัพีอาาติกาสุขิตาโคตุทุกขาปัมุจจตุสัพีปิสาสัพียขาสัพีเปตาสุขิตาโคตุทุกขาปัมุจจตุสัพีอจใจยุปัจจยาสุขิตาโคตุทุกขาปัมุจจตุ สเพนะัขัตตาสุขิตาโหตุทุกขามุจตุสเพีทีวาสุขิตาโหตุทุกขามุจตุสเพสาสมาธินังอมิชันตุโบบุษบุชาลมบุตุนัมมะปุธิสตุอาคติมัยยะอิติปะกวานัมมปุธิสตุอาคติมัยยะอิติปะกวานัมมปุธิสตุอาคติมัยยะอิติปะกวาปฏิทานขะถ่ายะเทวตาสติวิหารวพสินีตุเปนะเลปุฏินะเลิตาหิงตาหินตาธรรมทานีนวมวันภาวันตุพุชิตาสุทิงถิกรตินามิหานามัทเรติลาจมันันนาวการจพิาฆวะ จติสารนิคมาจิติสราสัปานพุตตาสสิตาพวันยุติชาลพุชายีปีเจตสัมภวะสติีชาตตาปวตปันติกานิยานิการธรรมวรรณปฏจติสพีปีทุกษากะรณตุสังขยังยตุจินัสตังธรรมโมธรรมธราจปุคลาสโคโหตูสมโควะอัธยัจจหิทยัจจะอหิละขตุสัทธมโมสพีปีธรรมจาริโนบุติสปาปุเนยมะธรรมีริจพวิทิติปัสนาโหตุสพีปีปาริโนพุทัสสานิสมาธารมวิชนดูการิเตวุภะสตุปฏิภาวะยะสตานาสัมทินฐิตุเมเทนิมตะปิตาเจตานิจารัตุ ปักดกาเอวัตมีนาลัชโนปชาลักขตุสัพตาเทวตาอุโยชนะขฐาบุษงเทวตาทุกขปตาเจนิทุกขะพยาปตาเจนิพยาสุกปตาเจนิสุขาหงตุสเพรปิปานิโนอิตวัตตาจามีหิสัพธรรมมุนัสสัพตังสเพรทิวันนโมทันตุสัพพะสัพติสิทธิยะท่นอัตทันตุสัธยาสีลาลักขตุสัพพตาภาวนาเบลตาโหตุขาชตุเทวตาขตาสมะคุคขตาโหน ตสภาสมคราคตุส okay. ัพติวตตสภพุทธานุภาวินะสติโตุนิลตระโคตุสภานสมคราคะตุสัพติวัตตสภธรรมานุภาวนะสติโตุนิลตระโคตุสภาสมัคราคตุสัติวตตสภสังขานุภาวนะสติโตุนิลาตระสภพุทธาปรตตาปจิกนันจียารังอาหารตานจติจินนขปตมิสมสุสภพุทธาปรตตาปรตตาปจิกานันจียามรังอาหารานจติินนขปตมิสมสุสภพุทธาปรปตาปจิก อรหันตนัจติชิญานั่นล่ะครับมันตามิสัมปสูสพิปุตตะมรรปตะปจิกานันจะยปะนะอรหันตนัจติชิญานั่นล่ะครับมันตามิสัมปสูสพิปุตตะมรรปตะปจิกานันจะยปะนะอรหันตนัจติชิญานั่นล่ะครับมันตามิสัมปสูสพิปุตตะมรรปตะปจิกานันเจียปะนะอรหันตานังจติชิญานั่นล่ะครับมันตามิปัตมปสู ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสัธยยาพุทธมต์น,นี mm ้ข้าพเจ้าขอน้ำข้าอุทิศบารนพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าเรกิจพระบรมราชนีนาถพระบรมราชชนีพันปีหลวงพุทธิดสวรรคตขออน้สวงแห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าลี่ข้าพระันจากทุกส่วนลบภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแรงได้ด้งสุดจริยมังคุปเปสัมมาอาชีพอันชอบธรรม้าไม่มีอุจจาระจงขอจะได้มีเกียรติข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐาตั้งมั น้อมส่งคุภาพแ่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลถ้าปิตาแยกสื่ทั้ทางไฟไทยและไฟลาวรวมจากวัตถุมงคลทับโปงที่สาสิงอมมุบลได้จัดสร้างข,ขึ้นให้เปลี่ยนเป็นพุทธนุภาพเทวนุภาพและลิธิตุภาพอันศ,ศักดิ์สิทธิ์อำนดานผลให้เป็นสิ่ิดีมงคลแก่บุคคลของละบูชาถวาการเทิน